อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำนี่เห็นไหมเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แพงมากนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องอนาคตดีนะครับ นี่เป็นสมเด็จสายลุงนะครับ เห็นไหมด้านล่างก็จะตอกพ่อแพรนะครับเก้า แปดสิบเก้า ปีนะครับ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะ นี่ยิ่งเป็นตะกรุดทองคำพิเศษเลยนะครับ พิเศษเลยนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็น เสด็จพ่อรอห้านะครับ เห็นไหม นี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยสุขาภิบาลนะครับท่าฉลอมนะครับ นี่เนื้อเงินลงยาแดงนะ เนื้อเงินลงยาแดงโอ้ยหนวดกระดิกเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังดูด้านหลังแป๊บนึง ฟึบ นี่ นี่นะครับนี่นะครับนี่ที่ระลึกครบรอบนะแปดสิบเก้าปีนะครับ นี่ เดิมๆเลยพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยพระเครื่องแบบนี้ก็มีราคาหลักร้อยนะครับน่าเก็บอยู่นะ นี่อีกอันหนึ่งนะครับเป็น ผมดูชอบมากนะครับองค์นี้อันนี้ชอบมากนะถือว่าเป็น ชิ้นที่ชอบมากนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับเป็น คล้ายๆเงินรางนะครับเงินรางอันนี้เป็นเนื้อ เมฆสิทธิ์นะครับเห็นไหมนี่ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นพระปิดตาหรือว่าเป็น พระพิมพ์แหวกม่านนะครับ ถ้าหลังแบบนี้นี่แท้เลยนะครับถ้าหลังแบบนี้แท้เลยนะครับในเงินหลายๆแสนเลยนะครับนี่ถือว่า เอ่อเอาไว้เป็นครูได้นะครับหรือว่าเอาไปเป็นเครื่องรางที่ ไว้ใช้ติดตัวได้นะครับเพราะว่าเอ่อ เกจิที่จะหลอมรวมโลหะแบบนี้เนี่ยต้องเก่งเกี่ยวกับเล่นแร่แปรธาตุมากนะครับเห็นไหมเนี่ย โอ้โหถ้าอยู่กับพระปิดตานะผมบอกตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องคุยเลยนะครับราคาหลักหมื่นนะครับไม่ต้องคุยเลยนี่ถือว่าเป็นชิ้นที่ถูกใจมากๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่เห็นไหมข้างหลังยับย่นเลยนะครับเห็นไหมนี่การเทนะครับเอาไว้ดูเบสิกพระที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ได้นะครับ ถูกใจมากๆนะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทับหรือเปล่านะ <laughs> ก็ถูกใจนะครับถูกใจนะชิ้นนี้ถูกใจมาก นี่ต่อมานะครับก็จะเป็น นี่สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับกิมจ้อนะครับเหรียญกิมจ้อเขาเรียกเหรียญกิมจ้อปีแปดสองนะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับนี่ เห็นไหม นี่ยังมีหน้ามีตาอยู่นะครับเห็นไหมปีสองสี่แปดสองนะครับนี่ด้านล่างจะมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ นี่ขอบเป็นเป็นขอบกระบอกนะครับเอาไว้ดูพอเดิมได้นี่ห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเห็นไหมนี่ขอบกระบอกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับพิมพ์นิยมยังไงนะครับ นี่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับเป็นเหรียญหน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่นะนี่พอเราพลิกมา อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับนี่พิมพ์นิยมดูตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ นี่ ยังคมชัดอยู่นะยังคมชัดอยู่นะยังคมชัดอยู่นี่ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม นี่ เห็นไหมเป็นพระดีน่าใช้นะครับนี่เห็นไหมหน้านี่จะชนเลย จะชนขอบด้านบนเลยนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่ ราคาเนี่ยสวยๆ หลักหมื่นนะครับสภาพนี้ก็เหลือหลักพันนะครับอันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับอันนี้ไม่รู้ปีนะครับผ่านก่อน นะครับอ่ะ อีกสองชิ้นนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับเป็นเหรียญแจกทานนะครับหลวงพ่อจ้อยอันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อันนี้เป็นบล็อกนิยมหกเต็มนะครับนี่จะเขียนได้เต็มอันเลยนะครับถ้าเป็นอีกบล็อกหนึ่งจะเป็นหกขาดนะครับนี่ก็เป็นพระเครื่องหลักร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพระปิดตา วัดโคนอนนะครับอันนี้หลวงปู่โตะปลุกเสกนะครับอันนี้ต่อโค้ดไม่เต็มใบนะต่อโค้ด ฉลับฉลับหน่อยหนึ่งนะครับนี่แต่พระได้ดูง่ายดีนะครับพระได้ดูง่ายดีนะครับนี่เห็นไหมต่อโค้ดฉลับฉลับแบบนี้นะครับทำให้ดูง่ายด้วยนะครับ นี่ถอดพิมพ์มาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ท่านก็ได้จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะเป็นพระดีน่าใช้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับก็ได้มาทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูสองชิ้นนี้ก่อนนี่ถูกใจจริงๆนะครับถูกใจจริงๆนะครับเป็นแจกแม่ครัวนะครับนี่เห็นไหมอ้วนล่ำบึกเลยอ้วนล่ำบึกเลยนี่ แม่สองสองแบบสองสไตล์เลยนะ สองแบบสองสไตล์นะครับนี่เป็นพระเครื่องที่ เก๊เยอะนะครับเก๊เยอะมากนะครับสำหรับแจกแม่ครัวเพราะว่ามีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับทำให้ มีของลอกเลียนแบบหรือของเก๊เนี่ยเพียบเลยนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูทีละองค์นะครับ องค์นี้เนี่ย ผิวเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผม เวลาส่องไปเนี่ยโอ้โห แหมนึกว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ถึงยุคเลยนะนี่เห็นไหม เนื้อหามวลสารเนี่ยทำมาจากโลหะเก่านะครับเอามาหล่อรวมแล้วก็เทนะครับเป็นพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์แจกแม่ครัวแบบนี้นะครับส่วนพิมพ์ใหญ่ก็จะแยกเป็นหลายพิมพ์นะครับมีเศียรบาทเศียรกลมเศียรเล็กเศียรโตอะไรเงี้ยนะแต่องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับพบเจอน้อยหายากนะนี่ ผิวสองแบบเลย หืมถูกใจนะครับนานๆจะได้ทีนะครับเดือนก่อนนู้นได้มาสององค์ก็แบ่งพี่ๆ เอฟ ซี ไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาใหม่อีกสององค์นะครับแล้วก็ได้พิมพ์ใหญ่นะครับมาสององค์แบบนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับอ้วนล่ำทั้งคู่นะครับนี่เห็นไหม นี่สองแบบสองสไตล์เหมือนกันนะนี่ดูง่ายดีทั้งคู่นะครับเดี๋ยวส่ององค์นี้ก่อน องค์นี้เนี่ยผิวก็จะเปิดๆหน่อยนะผ่านการใช้มาผ่านการบูชามานะครับเห็นไหม นี่ผิวก็จะเปิดๆด้านหลังดูด้านหลังดิแม่โคตรคลาสสิกนะครับเห็นไหม นี่มีเม็ดเนื้อเกินแบบนี้นะครับสำหรับพระหล่อนะครับด้านล่างก็จะถูกแทงตะไบไปนะครับผมไม่แน่ใจเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเป็นพระแท้อยู่แล้วดูง่ายดีนะครับนี่อีกองค์หนึ่งองค์นี้สวยเดิมๆอ้วนล่ำบึกเลยนี่ จมูกโด่งฟิบเลยนะครับนี่จมูกโด่งฟิบเลยเห็นไหมนี่ แม่ดูง่ายจริงๆนะพระบ้านนี้ถูกใจมากนะครับถูกใจมากนี่ต้องขอบคุณเฮียมากๆนะครับ มาองค์นี้ แม่ไม่อยากจะเอ่ยนะครับดูดิ นี่เห็นไหมเห็นกระแสทองไหม เป็นโลหะเก่านะครับเห็นไหมนี่ นี่ที่เอามาเทนะครับ นี่ แม่ เดิมเดิมเดิมๆเลยนะครับได้มาพิมพ์ใหญ่สององค์แล้วก็แจกแม่ครัวสององค์นะครับ